โอ้ฉันไม่เชื่อกฎพวกนี้หรอก งั้นปะไปเล่นในวัดต่อกัน ได้ มาเล่นวิ่งไล่จับกันไหมใบโยก แล้วใครจะเป็นอ่ะปิ่นมุก ก็เธอไง นี่แน่ ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย
มา มาแข่งกันว่าใครจะขึ้นลงบันไดเร็วกว่ากัน Come on เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใบโยก นี่น่าจะเลยหกโมงแล้วนะเนี่ย กลับกันมา เฮ้ยปะปะปะงั้นก็ได้ คนขี้แพ้เอ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย ทำไมออกไม่ได้อ่ะ เฮ้ยใบโยก เธอแกล้งหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้จริงด้วย หรือว่านี่จะเป็น หนังไซไฟ